สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ นุ่นก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำเหรียญโปรยทานค่ะ วันนี้นุ่นจะพาเพื่อนๆมาทำเหรียญโปรยทานลายดอกลำดวนกันนะคะ มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากค่ะ เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะคะ มีวิธีและขั้นตอนในการทำอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนสี่เส้น กรรไกรค่ะ แล้วก็เหรียญบาทนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เริ่มพับฐานสี่ค่ะ ใครที่พับแม่นยำแล้วนะคะ ก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้แล้วไปพับกลีบดอกได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ยังพับไม่แม่นยำนะคะ ก็สามารถพับตามนุ่นไปได้เลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ พับฐานสี่เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเริ่มมาทำกลีบแรกกันนะคะ โดยที่เพื่อนๆพับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ แล้วก็งอปลายนะคะ นำริบบิ้นนะคะ มาสอดใต้ฐานนะคะ หรือว่าใต้ตัวมันเองนะคะ ข้อควรระวังนะคะ คือเพื่อนๆต้องคอยนำนิ้วชี้นะคะ ดันตรงกลีบด้านหลังนะคะ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นนะคะ พับงอลงมาหมดเลยค่ะ ค่อยๆจัดให้มีปลายแหลมนะคะ ทำให้ครบทั้งสี่กลีบเลยนะคะ ข้อควรระวังเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ นำนิ้วชี้ดันข้างหลังปลายกลีบนะคะ เพื่อไม่ให้มันหักหรืองอลงมาตอนที่เราดึงค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งสี่กลีบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มเกสรด้านในของดอกลำดวนค่ะ โดยที่เรานำริบบิ้นนะคะ หักปลาย หักปลายลงค่ะ แล้วก็ให้คล้ายๆรูปสามเหลี่ยมอะค่ะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นนะคะ เข้ามาสอดในช่องข้างหน้าค่ะ หรือว่าใต้ริบบิ้นเส้นที่สองนะคะ ค่อยๆสอดออกนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ควรระวังตอนเวลาสอดนะคะ ไม่ต้องให้แน่นเกินไปค่ะ เราจะมาเก็บรายละเอียดตอนท้ายคลิปค่ะ เพื่อนๆก่อนสอดต้องคอยๆดึงปลายริบบิ้นด้วยนะคะค่ะ เมื่อเราทำกลีบครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ เราก็ค่อยค่อยดึงนะคะ เก็บรายละเอียดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกลำดวนของเรานะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ นุ่นฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ